จัดหาอย่างดี
เอากระโดดเร็ว ถ่ายวิดีโอ
แขนที่หนูฉีดยาสองข้างหนูยังปวดอยู่เลยอ่ะ
บ๊ายบายกล้องสิลูก ไม่ บ๊ายบายกล้อง บ๊ายบายเร็ว
ป๊าป๊าเดี๋ยวโทรศัพท์ก็หล่นหรอก
ไม่หล่นหรอกป้าถืออยู่ บ๊ายบาย ปูนปูน ปูนปูนเลยไม่บอกปูนปูนเลย บายบาย เอาเร็ว บายบายที่ข้าวหอม หอมบายบายด้วย บายบาย
ทำไมเราขึ้นได้อ่ะ
อ่า
อืม ที่อะไรขึ้นหนูว่าป๊าป๊า
แบบชอบมากเลยความขลังของความโบราณเก่าแก่ สะพานเก่าแก่ ดูขลังไหมดูขลังไหมลูก จอง ค่ะ ระวังนะระวังนะลงมาเร็ว
อยู่ที่เขา
เขาอะไรลูก
วันนี้พามาดูรีวิวเขาแต่จะไม่ได้
เขาทำเทียม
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 ไม่ใช่เขาทำเทียม
เขาทำเทียมจังหวัดอะไรสุพรรณบุรีอำเภออะไร อู่ทอง
มองกัน
อืม
ที่ดอกไม้ละ เบื่อ มาแล้ว
ต้องต้องโอเค
ของปลอม
อย่าไปเด็ดนะลูกอย่าไปเด็ดนะ
มาค่อยมาของปลอม
ของจริงลูก
ของปลอมเมื่อกี้เราจะ
ดูดินลากสิดูดินลาก
<laughs> ดอกไม้ดอกไม้ปลอมแต่ต้นไม้จริง
เออ
กำลังจะ
อ๋ออันนี้ของปลอม
อ่า
ต้นไม้ก็ของจริง
อืม
เขาหลอกให้เราเชื่อ
โอ้มีน้ำตกด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูน้ำตกนู้น
เอาจะไปดูน้ำตกก่อนใช่ไหม
ทางนี้ไม่สะดวก
อ่าไปดูน้ำตกก่อน
เข้าใหม่ฉันจะไปแล้วไม่ทางนี้ไม่สะดวกเราต้องมาช่วยกันอุ้มน้องไหม
มาเร็วๆ come on come on
เร็วเร็วเร็วป้าจะ
ดับตัว
ถ่ายวิดีโอไป
อุ้ยมีเจ้าแม่กวนอิมพันมือด้วย
โอ้
นู้นเขาไปฝั่งนู้น
แล้วตัดต่อได้
ขอกินด้วยสิจะเอาไปอยู่คนเดียวเลย
อืม เหนื่อยแล้วก็กิน ใช่ไหม
ไม่
นี่หันมามองกล้องด้วยหันมามองกล้องด้วย นี่ เดินมาเร็วลูกเร็ว ไปเดินไปเลยไปเร็ว
กินปะ
ไปเดินไปเลยลูกเดินไปเลยเดินไปเลย
แป๊บนึง
เอ้โห อยู่กล้องนานแต่เดินผ่านไปเลย
ห้าหารสามเท่ากับเท่าไหร่ รู้ไหม
คุณครูนี่นี่
หนูเป็นคนสอนเขาหาร
อ๋อ
หนูหารเป็นแล้ว หนูหารเป็นแล้ว
นี่เชิญเจ้าหญิง ทั้งสามสหายลงมาไปคะ แตนแตน เออเดินลงมาเลยเจ้าหญิงองค์ที่หนึ่ง นี่เจ้าหญิงองค์ที่สอง และเจ้าหญิงองค์ที่สามว้าย ปุ๊บปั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 ๊บ ปั๊บ ปั๊บยูอี อ้าวผู้โดยสารไม่จ่ายตังค์
ขอดู
เอออยู่หัวดู เออ
เออไหนยืนนิ่งๆปุ๊บน้องก็นิ่งตาม
เออ
เยอะ
ลมแรง
ลมมันแรงพัดมา
ขอลอง
เยอะหันหน้ามานี่เร็ว เร็ว
โอ้ยเหยียบขี้หมา
มองไม่เห็นเลย